ที่ตั้งและอาณาเขตของอำเภอกาญจนดิษฐ์ ทิศเหนือ จดอ่าวไทย ทิศใต้ จดอำเภอบ้านนาสาร และอำเภอสิชล อำเภอท่าศาลา ของจังหวัดนครศรีธรรมราช ทิศตะวันออก จดอำเภอดอนสัก และอำเภอนบพิตำของจังหวัดนครศรีธรรมราช ทิศตะวันตก จดอำเภอเมืองและอำเภอบ้านนาสาร ลักษณะภูมิประเทศ พื้นที่โดยทั่วไปเป็นพื้นที่ราบสลับลูกคลื่นลอนลาดเล็กน้อย จนถึงลูกคลื่นลอนชันมีมีแนวเทือกเขาอยู่ทางตอนใต้และทิศตะวันออกเฉียงใต้ของอำเภอ ซึ่งเป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติ ทางด้านเหนือของอำเภอเป็นพื้นที่แถบชายฝั่งที่ติดต่อกับอ่าวบ้านดอน ซึ่งเป็นพื้นที่ชายเลนที่มีความเหมาะสมต่อการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ตอนกลางเป็นพื้นที่ราบลุ่มเหมาะแก่การทำนาและเพาะปลูก ตอนในสุดเป็นพื้นที่ราบสูงและป่าเขาเหมาะแก่การทำสวนยางพาราและสวนผลไม้ ลักษณะภูมิอากาศ พื้นที่อำเภอกาญจนดิษฐ์ได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดผ่านอ่าวไทยและมรสุมตะวันออกเฉียงใต้จากมหาสมุทรอินเดีย จึงมีลักษณะอากาศแบบมรสุมเขตร้อนและมีฤดูฝนยาวนาน อาชีพของประชากรในอำเภอกาญจนดิษฐ์ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมโดยการทำสวนยางพารา รองลงมาทำสวนปาล์มน้ำมัน มะพร้าว กาแฟ สวนผลไม้ การประมงและธุรกิจต่อเนื่องจากการประมง การปศุสัตว์ อุตสาหกรรมและพาณิชยกรรม และการบริการ การประมง การเพาะเลี้ยงชายฝั่ง และธุรกิจต่อเนื่อง นับว่าเป็นอาชีพที่สำคัญของประชาชน และสามารถสร้างมูลค่ามากที่สุดของอำเภอกาญจนดิษฐ์ เป็นอาชีพที่สร้างรายได้และชื่อเสียงให้อำเภอกาญจนดิษฐ์และจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยเฉพาะการเพาะเลี้ยงชายฝั่งอย่างการเลี้ยงหอยนางรม การเลี้ยงหอยนางรมในอำเภอกาญจนดิษฐ์ ความเป็นมา การเลี้ยงหอยนางรมที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสุราษฎร์ธานี อยู่ที่ปากคลองท่าทองและปากคลองกะแดะ ในอำเภอกาญจนดิษฐ์ ซึ่งบริเวณนี้มีสภาพเป็นป่าชายเลน ชาวประมงก็จะจับจองพื้นที่เพื่อเลี้ยงหอยนางรม รวมทั้งหอยแครงและหอยแมลงภู่ ซึ่งต้องขออนุญาตเช่าพื้นที่จากกรมประมง การปักแนวอาณาเขตของแต่ละคน ใช้ไม้ไผ่ปักเป็นระยะๆ พร้อมปลูกบ้านหลังเล็กเพื่อเฝ้าดูแลหรือพักผ่อนในพื้นที่ ซึ่งบ้านก็จะยกเสาสูงประมาณ แปดถึงสิบ เมตร การเลือกพื้นที่สำหรับเลี้ยงหอยนางรม ทำเลพื้นที่ที่เหมาะสมเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งในการเลี้ยงหอยนางรม หลักเกณฑ์เบื้องต้นที่จะต้องพิจารณาคือ หนึ่ง ควรเป็นแหล่งน้ำกร่อยหรือน้ำทะเลท่วมถึงอย่างน้อยเป็นเวลานาน เจ็ดถึงแปด เดือนต่อปี สอง ควรเป็นแหล่งน้ำที่มีหอยเกิดตามธรรมชาติเพื่อสะดวกต่อการจัดหาพันธุ์หอยและลดต้นทุน สาม แหล่งน้ำที่ใช้เลี้ยงควรปลอดภัยจากกระแสน้ำและคลื่นลมแรง สี่ แหล่งเลี้ยงควรอยู่ห่างไกลจากโรงงานอุตสาหกรรมอันก่อให้เกิดมลพิษที่เป็นอันตรายกับหอยและผู้บริโภค ห้า ควรเป็นแหล่งน้ำที่มีกระแสน้ำไหลผ่านและเป็นที่น้ำมีความอุดมสมบูรณ์ด้วยอาหารตามธรรมชาติ หก ควรเป็นแหล่งน้ำตื้น สภาพเป็นดินโคลนหรือโคลนปนทราย เจ็ด ควรเป็นพื้นที่ที่มีการคมนาคมสะดวก ใกล้ตลาด รูปแบบการเลี้ยงหอยนางรมในประเทศไทย หนึ่ง การเลี้ยงบนก้อนหิน สอง การเลี้ยงในกระบะไม้ สาม การเลี้ยงแบบใช้แท่งซีเมนต์ สี่ การเลี้ยงโดยใช้หลักไม้ ห้า การใช้หลอดหรือท่อซีเมนต์ หก การเลี้ยงแบบพวงอุบะแขวน ซึ่งในตำบลกะแดะ อำเภอกาญจนดิษฐ์ มีการเลี้ยงแบบ ใช้แท่งซีเมนต์ ใช้หลักไม้ และใช้พวงอุบะแขวน